DR คืออะไรอะอยากเทรดหุ้นนอกทำไมไม่เทรดมันตรงๆไปเลยอะทำไมต้องมาเทรด DR ด้วยวันนี้แอปพลิเคชัน Dime จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรเขาทำเปรียบเทียบให้ดูแล้วหมัดต่อหมัดชอบแบบไหนเลือกเลย เราคือการลงทุนผ่าน DR เราคือลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรง
ใช้บัญชีอะไรซื้อขายคะ
ใช้บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์หุ้นไทยจ้า ก็ใช้บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์หุ้นต่างประเทศ
ใช้สกุลเงินอะไรซื้อขายคะ
เงินบาทก็ใช้สกุลเงินตามสินทรัพย์นั้นๆเลย แล้วรู้ป่าวว่า Dime มีกระเป๋าฝากเงินดอลลาร์สหรัฐได้รับดอกเบี้ยสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
แล้วเวลาซื้อขายต่างกันยังไงคะ
เทรดได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงครึ่ง ส่วน DR ที่อ้างอิง อี ยู กับ ยู เอส เทรดได้อีกทีตั้งแต่ หนึ่งทุ่มถึงตีสามของอีกวันเลย ก็ตามเวลาเปิดปิดของตลาดหลักทรัพย์สินทรัพย์นั้นๆเลย
ต้องแลกเงินไหมคะ
ใช้บัญชีไทยไม่ต้องแลกเงิน ใช้บัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศต้องโอนแล้วก็ต้องแลกเงินด้วยค่ะ
ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
หนึ่งหน่วย DR ค่ะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทในแอป Dime เนี่ย
ค่าธรรมเนียมต่างกันไหมคะ
ค่าธรรมเนียมเรา ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขาย เออ เท่าเราเลย แต่ถ้าเกิดว่าซื้อขายในแอปพลิเคชัน Dime เนี่ยนะ มันซื้อได้ฟรีแบบเดือนละครั้ง
จ่ายภาษีกำไรส่วนต่างยังไงคะ
ได้รับการยกเว้นเลยจ้า เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ
แล้วภาษีเงินปันผลล่ะคะ
หักณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เสียภาษีณที่จ่ายในประเทศต้นทางค่ะ
ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนมีไหมคะ
แฝงอยู่ในราคา DR เลยค่ะ เพราะว่าซื้อขายเป็นเงินบาท มีค่ะ
ความหลากหลายล่ะคะ
จำกัดเท่าที่ list มาในรายชื่อของ DR เลยนะคะ วิธีดูก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ Invest แล้วก็เข้าไปที่ Thai Stock ตึง แล้วก็ไปกดดูเลยนะคะ จะเป็น DR Universe ก็ได้ก็คือจะรวบรวมชื่อของ DR เอาไว้ในนี้ทั้งหมดเลย หรือว่าจะไปดูเป็น tier ภูมิภาคก็ได้นะคะ อย่าง DR ยุโรปหรือว่า ยู เอส นะคะ ก็คือจะเทรดได้ตั้งแต่กลางวันนะคะ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงครึ่ง แล้วก็อีกทีนึงตอนกลางคืน หนึ่งทุ่มจนถึงตีสามของอีกวันนะคะ ก็คือไปดูรายชื่อได้เลย หรือว่าจะเป็นเทรด DR แบบ DR Asian Stock ก็ได้นะคะ ก็คือกดเข้าไปดูค่ะ แต่ว่า DR Asian ก็คืออย่างที่บอกนะคะอ่ะมีรายชื่อในนี้ เทรดได้เฉพาะกลางวัน สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงครึ่งค่ะ ส่วนเราไม่จำกัดค่ะ ซื้อได้หมดเลย ใครอยากใช้เงินบาทซื้อหุ้นต่างประเทศไปโหลดมาเลยค่ะ แอปพลิเคชัน Dime จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรแล้วก็ไปศึกษาดูเลยนะคะ DR Have a great time.